ท่านสาธุชนพุทธบริษัทและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย และเพื่อนภิกษุสามเณร สำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อยู่ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ความจริงผมพูดมาตั้งสามหน้าแล้ว เพราะว่าผมว่าวันที่ สิบเจ็ด แต่ความจริงไม่ถูกนะ มันเป็นวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่สี่ของประโยชน์ถึงการเจริญมโนมยิทธิ ความจริงเวลานี้ ทางคณะสงฆ์ <coughs> ได้ประกาศ ให้ทุกวัด เจริญสมาธิกรรมฐาน จะเป็นสมถวิปัสสนาก็ได้เป็นการเจริญสมาธิ แต่ความจริงผมก็ดีใจ ที่ผมไม่ต้องรอให้คณะสงฆ์ประกาศ ผมทำของมันมาแล้วเป็นสิบสิบปี หลังจากที่หลวงพ่อปานฝึกให้ผมได้บ้างเป็นแบบเป็ดๆ คือผมมีความรู้ในกรรมฐานแบบเป็ดนะ และเป็ดก็ไม่ใช่เป็ดเทศเป็นเป็ดไทย บินไม่เก่งร้องไม่เก่งเดินไม่เก่งเตาะแตะเตาะแตะไปตามเรื่องตำราของผม ผมก็อุตส่าห์นำประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่ผมได้จากมโนยิทธิ มาแนะนำบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร และก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ความจริงด้านวิชาสามและว่าด้านมโนยิทธินี่ผมปลุกปล้ำมาเป็นสิบสิบปี ญาติโยมก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างผมก็ไม่ว่า ผมไม่เคยว่าผมไม่เคยเบื่อ โดยเฉพาะสุขด้านสุขวิปัสสโก ญาติโยมสนใจมาก ผมก็เอาญาติโยมชอบอะไรผมก็ไปแบบนั้น ที่ไหนญาติโยมชอบสุขวิปัสสโกผมก็แนะนำได้สุขวิปัสสโก ญาติโยมที่ไหนต้องการด้านตีวิโชผมก็ได้แนะนำได้ตีวิโช ญาติโยมพวกไหนต้องการชละปิญโยอันนี้ผมสอนไม่ได้ ผมสอนได้แต่มโนมยิทธิแบบเป็ดๆ เรียกว่าพอไปถึงสวรรค์นรกได้ด้วยกำลังของใจ ไม่เอากายเนื้อไปเอากายในไป ผมก็ดีใจจนกว่าคณะสงฆ์จะ คณะสงฆ์จะแจ้งมานี่ ผมทำมาแล้วแนะนำมาแล้วเกินสี่สิบปี ก็รวมความว่าผมก็ดีใจที่คณะสงฆ์ได้เห็นชอบด้วย คำว่าประโยชน์ใหญ่จริงๆ ในการมีประโยชน์เมื่อเร็วๆนี้ ท่านมาสัมมนาพระสังฆาธิการ ผมก็บังเอิญได้รับการแต่งตั้งไปเป็นพระสังฆาธิการคือเป็นเจ้าวาดเป็ดๆอีกแล้ว ไม่กี่วัน ความจริงตำแหน่งนี้ผมโยนทิ้งมาทิ้งแล้ว และตำแหน่งต่างๆที่พึงได้ผมโยนทิ้งหมด ผมไม่เคยสนใจเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่นี่เป็นการบังเอิญมาวัดผมสร้าง ผมหนีไม่ได้หนีไปแล้ว ถ้าวัดนี้ผมไม่สร้างเนี่ย แต่ความจริงวัดนี้จริงๆมันมีสภาพเป็นวัดร้าง เดิมทีเดียวออกพรรษามีเจ้าวาดองค์เดียว วัดก็มีแต่ทรุดโทรมมาตามลำดับไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่หายไปพระพุทธรูปก็หมดไป ฝากุฏิดีๆก็หมดไปกุฏิดีๆก็หมดไป ของดีๆมีไม่ได้ก็หมดไปทั้งหมด ก็ลงความว่ามันมีสภาพจะถึงวาระร้างอยู่แล้ว ผมก็โดเดโดเดมาตามเรื่องตามราว แต่ว่าเอิญญาติโยมมาสนับสนุน ที่แรกคิดว่าจะทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็เปิดเข้าถ้ำเข้าป่าไปเลยดีกว่าผมว่าอย่างนั้น แต่มาญาติโยมหลายท่านจะสนับสนุน เอาสตังมาให้นี่ผมไปก็ไม่ได้ไปก็เป็นขโมยเงินเขานี่ ถ้าจะวางให้คนอื่นก็มีหวัง จะไม่รู้จะวางให้ใคร ดีไม่ดีไปวางให้โจรเข้าปล้นเงินบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผมก็พลอยตกนรกไปด้วย ที่แรกก็ตัดสินใจว่าทำแค่นั้นเสร็จแค่นี้เสร็จก็จะไป ในเมื่อไปไม่ได้ก็สู้ คำว่าสู้นี่ไม่ไปสู้ไปตีกับใครสู้กับกำลังศรัทธาของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เอาไงก็เอากัน วัดนี้ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ อาศัยมโนมยิทธิช่วยนะ อาศัยกรรมฐานช่วยอันนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็มีหลายวัดแล้วที่พระท่านฝึกไป มีคนก็มาแจ้งให้ทราบว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้ มาฝึกไปจากหลวงพ่อแล้วไปถึงท่านรุ่งเรืองจริงๆวัดของท่านสง่างาม คนเข้าช่วยเหลือในการก่อสร้างเพราะกรรมฐานเป็นปัจจัย นี่แหละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร ผมว่าความสะอาดของจิตของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านไปไหนท่านไม่เคยอด พระพุทธเจ้ามีพระมากเท่าไรก็มีที่พักมีอาหารบริโภคมีอาหารฉัน เพราะจิตท่านสะอาด พวกเราความสะอาดของจิตไม่เท่าพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างผมก็ไม่สะอาดสะเอิญ หน้าก็ลูกพอเลื่อนๆเมื่อจิต <coughs> คงจะไม่มีสภาพจิตจะแจ่มใสเป็นดาวประกายพฤกษ์ <coughs> ถ้าจิตเป็นดาวประกายพฤกษ์นี่เป็นจิตของพระอรหันต์ ผมก็ไม่รู้ไอ้จิตของผมผมไม่เคยสนใจ จิตใจของใครผมเวลานี้ผมไม่สนใจใครทั้งหมด เมื่อก่อนนี้ผมก็แบบเดียวกับ เลขานุการเอกสิงคโปร์ที่ประจำประเทศไทย ลูกศิษย์พลเอกทนทองสุวรรณทัตนั่นแหละ ปรากฏว่าผม ปรากฏเจอใครดินชื่อใครไม่ได้รอปั๊บทันที ได้ยินชื่อปั๊บอันดับแรกใช้เจโตวิริยานก่อน ดูจิตของคนนี้มีสภาพเป็นยังไง ดูไปดูมาจะลืมว่าเวลานั้นผมก็เป็นเป็ดตัวเล็กๆ เวลานี้ตัวใหญ่ก็เป็นเป็ดไทย ไม่ใช่เป็ดเทศ เป็นเป็ดตัวเล็กๆไปเจอพระสำคัญเขา พระองค์นี้สำคัญจริงๆพอก็บอกชื่อปั๊บ ผมก็จับจิตปุ๊บโอ้โห องค์นี้ประวัติเบื้องหลังใช่ตีตังสยาน ยาวเหยียด ยาวนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เลวเหยียดนะดีเหยียด ตั้งแต่บวชมาธุดงค์ตลอด เวลาที่ใกล้พรรษาที่ไหนขอจำขออาศัยวัดจำพรรษา พอเดินออกพรรษาแล้วก็เดินธุดงค์ต่อไป และกำลังใจของท่านเวลานั้นท่านสูงกว่าผมมาก ความจริงเวลานั้นผมยังหนุ่มอยู่ แล้วก็ผมยังเป็นเป็ดที่เดินตัวเล็กๆเดินต่อแตะต่อแตะต่อแตะเดินก็จะชนจะล้ม ไปดูใจถึงกับปั๊บท่านปิดปุ๊บทันทีมืดตื้อเลย อันนี้เป็นเครื่องวัดผมเชื่อมั่นเลยว่าพระองค์นี้ดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงปิดไม่ทัน อารมณ์ใจเนี่ยมันรู้กันได้ง่ายๆเมื่อไหร่ ใครเขานึกอะไรมาเนี่ยใครจะรู้ นี่เราพอนึกปั๊บท่านปิดปั๊บ หันมาเลยยิ้ม ท่านพูดเรื่องอื่นอยู่หันมาพูดคนเรามันก็แปลกนะ ไอ้คนอื่นเขาได้คิดว่าตัวจะได้บ้างมันไม่มีทางไม่มีทางจะจะจะทำกันได้ คำว่าคำไม่ทำกันได้หมายความรู้ไม่ได้แน่ฉันจะปิด เท่านี้ผมชื่นใจ ผมกราบได้ทันที กราบด้วยความสนิทใจว่าท่านเก่งจริงๆการเก่งอย่างนี้ตามสันนิษฐานของผม ว่าพระองค์นี้ต้องไม่ใช่ปัญญาหก เข้าใจว่าจะเป็นไปสมิทายาน ก็คุยกันอยู่แต่แท้คนต้องเยอะเรานึกพับปิดพับทันทีหันมายิ้มเลย นี่เก่งจริงๆ ความจริงพระในประเทศไทยเราอย่างนี้มีเยอะ ในกรุงเทพก็มี อย่าไปนึกว่าพระในกรุงเทพที่ไม่ดีนะมีนะเยอะจ้ะ จะไปชนพระดีตาย แต่ความจริงพระดีที่ไม่โอโถงนะ เราไปคุยกับท่านก็แบบธรรมดาธรรมดา ดีไม่ดีอย่าคิดว่าไอ้หลวงตาถุยถุยองค์นี้ไม่มีความหมายระวังให้ดีนะ ว่าพวกนี้ถ้าไม่มีอะไร ท่านไม่มีอะไรจะอวด เพราะความจริง มหาเศรษฐี จะนำทรัพย์มหาศาลไปอวดขอทานมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ และขอทานก็จะมีอะไรมาเบ่ง แต่พระดีๆก็เหมือนกันที่ผมเข้าไป ท่านก็ทำจ้องๆเพราะอะไรไหม เพราะว่าไอ้ผมเป็นสภาพขอทาน ขอทานคือความดีผมมีนิดเดียวก็จุ้มก็จิ้ม ไปเป็ดเดินป๊อแปะป๊อแปะ เลยไปชนกับพระที่มีความดีได้ยังไงท่านก็เลยไม่รู้จะอวดท่านก็เลยเก็บเงียบทำเหมือนคนไม่มีอะไร นี่เป็นความดีของท่าน เราดีไม่เท่าท่านท่านก็ถ่อมตัวลงมา เป็นความดีที่ควรจะบูชา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่บรรดาทางราชการมั้ง เห็นพระท่านว่าเนี่ย พระท่านบอกว่าทางราชการขอให้พระอบรมศีลธรรม แต่ความจริงเรื่องอบรมศีลธรรมนี่นิมนต์ผมไปที่ไหนผมไม่ไป พระบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณรหลายวัด ที่บอกผมไปพูดที่นนท์พูดที่นี่อย่าบอกเลยครับ ผมไม่ไปแน่นอน ถ้าขืนไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์โทษก็เกิดกับผมด้วยนั่นคือผมป่วยไข้ไม่สบายแก่แล้ว เวลาจะพักจะผ่อนก็ไม่มีเวลาไปถึงนะที่ก็นั่งแกล้วก็รอถึงเวลาพูด พูดแล้วก็นั่งแกล้วอีกไม่มีเวลาพักผ่อน อันนี้มันไม่ไหวจริงๆ แต่อีกประการหนึ่งการพูดไม่มีผลผมเทศมาตั้งยี่สิบปี ไม่เคยมีญาติโยมเลิกสุราไม่เคยดีขึ้นเลย ไปแค่ที่ไรก็แค่นั้นไปที่ไรก็แค่นั้นไปไปมาเป็นกลายแล้วเป็นรับจ้างเทศไป รู้บางแห่งเขารู้สึกว่าผมไปรับจ้างเขาเทศ ไปเทศเอาเงิน ผมก็เลยท้อใจไม่เกิดประโยชน์ ก็เลยมานั่งคิดใหม่ว่าทำยังไงเนาะ จะสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ กลับมาใหม่มาว่ากันเรื่องพระกรรมฐาน จึงมาพิจารณาด้านสุขาภิสโกผลน้อยอีก ญาติโยมทำได้ญาติโยมมักจะคุยกันเวลานั่งนั่งนานเท่านั้นนั่งนานเท่านี้ อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนี้มันก็ไม่จริง และก็รักษาอารมณ์ได้ไม่จริง ก็เลยคิดว่าจะสอนได้สองในวิชาสาม แล้วก็มโนยิทธิ ที่ว่าสองในวิชาสามเป็นฌานโลกี เป็นสมาธิต่ำๆความจริงไม่ถึงฌาน สองในวิชาสามนี้ขึ้นในอุปจารสมาธิ <coughs> ยังไม่ถึงฌานสมาบัติ ก็ผมบอกแล้วแต่ผมเป็นเป็ด มันจะไออีกแล้ว <coughs> ไปไปมาก็มาจับได้แล้วสองในวิชาสามโยมเอาไม่ได้อีก หาวิธีการต่างๆหลายอย่างหลายแบบให้สั่งพระพุทธรูปพระพุทธรูปเพ่งพระพุทธรูปดูพระแก้วดูพระทองก็ไม่ไหวอีก ไปไม่รอด ไปไม่รอดทำยังไง หันมาจับมโนยิทธิเถอะ มโนยิทธิตามกำลังที่ผมศึกษามายังไงไงโยมรับไม่ไหวแน่ เพราะต้องใช้กำลังมากใช้เวลามาก ไม่เหมาะกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท และก็ไม่เหมาะกับพระที่บวชใหม่ๆใช้เวลาน้อยๆ ในที่สุดก็มาหาทาง ให้ง่ายและให้เร็วตามที่ฝึกอยู่เวลานี้กว่าจะค้นพบก็นาน นี่การฝึกมโนยิทธิมีประโยชน์แบบไหน มโนยิทธินี่เป็นจุดบังคับจริงๆถ้าญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงที่มาฝึกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านจะรักษาได้ทุกคน มีบางราย ให้ไปแล้วศูนย์ ทำได้แล้วกลับไปบ้านบอกว่าไม่กล้าทำเพราะไม่มีครูสอนอันนี้เราก็ไม่ติกัน เพราะอะไรความเข้มแข็งของจิตที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าบารมีไม่เสมอกัน ท่านมีกำลังต่ำแค่นั้นเราจับโยนเข้าไปที่สูงยอดไม้ท่านก็หล่น บางรายทำไปได้แล้วไปปล่อยเฝือไปบอกไว้ที่บ้านมันไม่สว่างไสว หรือว่าไม่สามารถจะทำให้แจ่มใสมันเหมือนเหมือนมาอยู่ที่วัด อันนี้ก็ทราบได้ว่ากลับไปบ้านท่านไปทำศีลขาดตามเดิม ท่านไม่ทรงความดีเหมือนท่านที่ปฏิบัติอยู่ที่นี่ ปฏิบัติอยู่ที่นี่ท่านรักษาความดีไว้ได้สภาพของจิตเราแจ่มใส อารมณ์ยังเป็นโลกีวิสัยนี่มันไม่ทรงตัว แต่ว่าส่วนใหญ่ ดีมาก เพราะอะไรเป็นกฎตายตัวของมโนมยิทธิที่ต้องทำมันก็ตรงกับที่คณะสงฆ์ขอร้องมา มโนมยิทธิจริงๆที่จะให้ทรงตัวฟังตามนี้นะ ญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรที่นั่งฟังก็ดี ว่าจะให้ทรงตัวจริงๆต้องเอาอุทุมบริกาสูตรมาอ่านกัน ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างไงผมจะเล่าโดยย่อๆสำหรับด้านสเก็ตพระพุทธเจ้าพูดไว้มาก ผมย่อเอาวันหนึ่งเราไม่สนใจจริยาของใครเสียเลย สองไม่โอ้อวด สามไม่ยกตนข่มท่านแล้วก็สี่ ไม่เออแล้วไม่ถือตัวเกินไป เอาย่อๆเท่านี้ อาการความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสะเก็ด ยังไม่ใหญ่โตเข้าไปเกาะสะเก็ดนิดๆของพุทธศาสนาอันนี้ต้องสังเกต ถ้าใครปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ก็เกาะสะเก็ดไม่ได้ไม่ต้องไปดูดูต่อไปแล้ว ญาติโยมที่รักษามโนมยิทธิไว้ได้ดีท่านรักษาไว้ได้ดี และอันดับที่สองการเข้าถึงเปลือก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าหนึ่งเราต้องไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง สองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล สามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว ก็รวมความว่าเราจะรักษาศีลให้ครบถ้วน แจ่มใส แต่หลังจากนั้นจิตมีความเข้มแข็ง สามารถระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดตามที่เราต้องการ ไอ้นิวรณ์กับปฐมฌานนี่เป็นศัตรูกัน ถ้าขณะใดอารมณ์ของนิวรณ์นิดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมีขึ้นในจิต เวลานั้นกำลังของสมาธิจะสลายตัวทันที เวลาใดที่จิตระงับจากนิวรณ์นิวรณ์ไม่ฟูสงบ เวลานั้นกำลังจิตสมาธิเป็นปฐมฌานทันทีเหมือนกันโดยไม่ต้องภาวนา ไม่ต้องทำอะไรเลยถ้านิวรณ์ไม่ฟูขึ้นปฐมฌานก็มา ถ้านิวรณ์มาปฐมฌานก็ไป ก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างนี้ และประการต่อไปอาการที่จะทรงตัวมีความแจ่มใสของจิต จิตจะผ่องใสต้องการรู้ต้องการเห็นอะไรเมื่อไรได้ทันทีทันใดและก็มีสภาพไม่ผิดแจ่มใสด้วย นั่นก็คือพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็หนึ่งเมตตาความรัก มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะรักคนรักสัตว์เสมอด้วยตัวเรา เราอยากจะฆ่าตัวเราไหมไม่มีใครอยากฆ่าอยากจะขโมยของเราไปทิ้งเราไม่มี รวมความเราจะรักเขาเป็นวิธีดีสำหรับเขา ถ้าโอกาสมีเราจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุข ตามกำลังที่เราจะพึงทำ เราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อบุคคลอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วย ใครเพลียงพล้ำเราไม่ซ้ำเติมระวางเฉยระวางเฉย อารมณ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพรหมวิหารสี่นี่ ถ้าไว้จำใจไว้เสมอศีลก็บริสุทธิ์ ทานการจาคะก็สมบูรณ์แบบ และก็สมาธิก็ตั้งมั่น วิปัสสนาญาณคือปัญญาก็แจ่มใสเพราะอารมณ์ใจเยือกเย็น ก็เป็นกำลังใหญ่เขาตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง จิตจะสะอาดอยู่ตลอดเวลา จิตมีความเยือกเย็นอารมณ์เป็นฌานตลอดเวลา ต้องการจะรู้อะไรขึ้นมาระงับนิวรณ์ปั๊บเดียว มีความรู้สึกจิตแจ่มใสสะอาดทันที ทำได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการทรงฌานโลกี ฌานโลกีจะทรงตัวไม่มีการเสื่อมคลายไม่มีการถอยหลัง อันนี้ญาติโยมพุทธบริษัท ทำได้ดีมากเยอะ รักษาอารมณ์ทั้งหมดนี่ว่าที่คำว่าอันนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกเข้าถึงเปลือกที่พระองค์ทรงสอน แล้วเปลือกความดีนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททำได้เยอะจริงๆรักษาไว้ดีๆทำให้โลกทำให้ประเทศชาติมีความเยือกเย็น มีความสามัคคีกันมีศรัทธาภาษาธาดีส และต่อไปปุพเพนิวาสันติญาณที่เข้าถึงกับพี การระลึกชาติได้ถึงไม่จะเป็นการระลึกชาติแบบเป็ดๆเขาก็ทำกันได้ บรรดาท่านเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย บางท่านฟังแล้วจะหาอวดอุตริมนุสธรรม หาก็หาไปเถอะ แต่อย่าลืมว่าคนเขาทำได้ เวลานี้เวลาฝึกครูเขาฝึกกันผมไม่ได้ฝึกเอง ผมเอาแต่เป็นเพียงประธานนอนเป็นประธานอยู่ที่นั่นบ้างนอนประธานที่กุฏิบ้างบางทีหายใจคลอกคลอกคลอกถ้าจะตายบ้าง บางทีก็นั่งงงเงงงเงอย่างเวลาเมื่อสองวันเนี่ยวันกับวันนี้งงเงบอกไม่ถูก วันที่ยี่สิบเจ็ดเอ้ยขอโทษวันที่สิบเจ็ดกับวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มันจะทรงตัวไม่ไหว วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ชาวสามพรานมาเจ็ดสิบคนกว่าลงรับไม่ได้แขก มันไม่ไหวจริงๆทรงตัวไม่ได้ วันที่สิบแปดนี้ก็ดีอยู่พักหนึ่งตอนเย็นทักจะไม่ไหวอีกเหมือนกัน เวลานี้ก็เลยต้องนอนพูด สบาย พูดมันไปอย่างนี้ ถ้าเมียตายไประหว่างธรรมะก็ยอม อันนี้ประโยชน์ใหญ่ สำหรับปุพเพนิวาสานุติญาณการระลึกชาติ ญาติโยมก็สามารถทำกันได้ อย่าลืมว่าครูเป็นเป็ด ลูกศิษย์คงจะไม่ใช่หงส์ แต่ก็ดีไม่ดีลูกศิษย์อาจจะเป็นหงส์ก็ได้ อย่างท่านโลลุทายี ท่านไม่เอาไหนแต่สามารถแนะนำให้พระทั้งหลายสามารถไปได้ดีคือไม่ดีจากท่านหรอกเขาเรียนมาจากพระพุทธเจ้า แต่บางรายท่านก็ทำเขาเปิงไปเหมือนกัน สำหรับท่านโลลุทายีท่านไม่ใช่เป็ดท่านเป็นห่าน อย่างท่านจักขุบาล ท่านจักขุบาลนี่ท่านเป็นวิสัยสุขวิวัสโก แต่พระที่อยู่กับท่านได้เป็นสมิทายานกันเป็นแถว นี่ถือว่าครูเป็นเป็ดแล้วลูกศิษย์จะเป็นเป็ดเสมอไปไม่ใช่ ครูเป็นเป็ดลูกศิษย์อาจจะเป็นหงส์ทองก็ได้ ฉะนั้นผมก็ในขั้นอัคขาตาโรตถาคตา การประพฤติปฏิบัติเป็นหน้าที่ของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสามเณร ผมมีหน้าที่บอกเท่านั้นเอง ผู้รับฟังอาจจะทำได้ดีกับผู้บอกเยอะแยะไปทุ่มเทไป เป็นอันว่ากระพี้ในพุทธศาสนาญาติโยมก็สามารถทรงตัวได้ ต่อมาแก่นจุตูปปาติญาณ หรือทิฏฐิคุยาน ท่านก็ทำกันได้กันอีก แล้วต่อมาปัจจุบันังสยานก็ดีอตีตังสยานก็ดีอนาคตังสยานก็ดี ท่านทำกันได้ดีมาก ดีจนทั้งท่องเที่ยวไปเจอพระในนรกเนี่ยเป็นพระช้างชีดอซะด้วย แล้วก็โลกันบ้างอเวจีบ้าง แล้วก็เจอพระในปัจจุบันเนี่ย ใกล้ๆในสวรรค์บ้างพรหมโลกบ้างเลยพรหมไปบ้าง ทำให้กำลังใจญาติโยมพุทธบริษัทมั่นคงในความดีแล้วก็สลดหดหู่ท้อถอยในความชั่ว จะลืมว่าทุกคนยังเป็นปุถุชน ยังไม่หนักแน่นนักอาจจะพลาดได้แต่พลาดน้อยดีกว่าพลาดเป็นปกติ คำแนะนำที่แนะนำไว้เป็นปกตินั่นก็คือหนึ่ง ทุกคนยังอย่าลืมความตาย แล้วตายแล้วไม่ใช่ตายศูนย์ ตายศูนย์อีกศาสนาหนึ่งไม่รู้ศาสนาไหน ยินเสียงทางวิทยุบ้างโทรทัศน์บ้าง หนังสือบ้างตายแล้วศูนย์ตายแล้วศูนย์ ก็เป็นเรื่องของท่านเราจะไปตำหนิท่าน เมื่อท่านจะสูญก็เป็นเรื่องของท่านสูญพวกเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราไม่สูญ เราไม่สูญเพราะว่าเขาได้อตีตังสยานถอยหลังปุพเพนิวาสันติญาณถอยหลัง เขารู้เขาเคยเกิดมาแล้วตั้งหลายแสนวาระ และสงไขยกลับเขาก็ยังไม่สูญ อนาคตังสยาน บรรดาญาโยมพุทธบริษัทบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร สามารถพิสูจน์พระ ที่ใหญ่ ใหญ่โดยฐานะ คือใหญ่กว่าตัวท่านเองฐานะสูงกว่า อันดับไหนก็ตาม ว่าจะไปทางไหนเขาเขาทราบ แต่ปัจจุบันสยาน ไปชนกันในนรกเลย และสามารถคุยกันได้รู้ปฏิปทาความชั่ว <coughs> เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนทราบและเกิดความกลัว ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นบ้างอาจจะต้องมีโทษอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นอนาคตังสยาน พิสูจน์ตัวเองว่าถ้าทำอย่างนั้นจะไปที่ไหนก็ทราบได้อีก ตอนนี้ละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร <coughs> เป็นเหตุให้บรรดาพระก็ดีฆราวาสก็ดีที่เขาได้แล้วเขามีความมั่นคงเอาเฉพาะคนที่มั่นคงนะ ที่เลอะเทอะมาประเดี๋ยวไปนะไม่ได้เรื่องราวอะไรบางทีมาคืนเดียวไป ไม่เมียผมไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาเดี๋ยวเดียวจะได้อะไร แล้วก็มาไปมาไปประเภทมาคืนเดียวนี้ผมไม่สนใจ ไม่สนใจเพราะท่านไม่เอาจริง แค่ใช้เวลาหกเจ็ดวันมันเป็นของไม่หนัก ชีวิตท่านทั้งชีวิต ท่านจะอยู่ไปนานแต่เวลาว่างห้าหกวันว่างไม่ได้ผมก็ไม่สนใจ ถ้าใครมาอยู่เพื่ออยู่ปฏิบัติสามสี่วันห้าหกวันถึงเจ็ดวันผมสนใจเป็นกรณีพิเศษ บางทีผมป่วยไข้ไม่สบายก็คลานต้มเตรียมต้มเตรียมไปให้กำลังใจ ลงไปสอนเองให้กำลังใจคนอย่างนี้ท่านดี นี่ละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร แล้วก็วัดหลายวัดที่ได้รับความรู้นี้ไปทำให้วัดเจริญรุ่งเรือง แต่คนนี้ก็รู้เหตุรู้ผลรู้กฎของบุญรู้ผลของบุญรู้ผลของบาป เขาก็ละความชั่วเข้ามาทำความดีวัดเป็นศูนย์กลางแห่งการทำความดี ทีนี้เป็นอันว่าประโยชน์ของมโนมยิทธินี้ประโยชน์ใหญ่มาก ทำให้คนมีความเข้าใจตั้งใจในเขตแดนของความสงบสุข แล้วก็ปลดเปลื้องความทุกข์คือไม่ทำความทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นอาลบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เพื่อเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อน สำหรับประโยชน์แห่งการเจริญมโนมยิทธิก็หยุดแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี